ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dragonheir Silent Gods นะครับผมจาก
You believe truly
คลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าทีมผมมันโคตรกากนะ เพราะว่าผมไปติดดันไฟ ผมปั้นทีมไฟ แล้วผมไปลงดัน ผมปั้นแต่ทีมไฟนะรอบแล้ว แล้วก็ผมก็เลยไม่สามารถที่จะผ่าน ดันไฟได้เนาะทำให้ผมอะอัปเกรดตัวละครไม่ได้เลย เพราะว่าตัวแร่ตัวเพชรอะมันเพชรแร่ไฟมันไม่พอเนาะครับผมก็ จากนั้นก็เศร้าสร้อยแล้วก็ได้ไป ฟาร์มกอบบินครับผม ฟาร์มกอบบินอย่างหนักหน่วงเพื่อจะเอา EXP มาไล่อัปเกรดตัว ไล่เก็บเลเวลตัวละครธาตุอื่นๆนะครับผมเพื่อจะเอามาผ่านดันไฟอีกครั้งหนึ่งก็ ไปลุยมาโคตรเยอะ เพราะว่าลองแล้วลองอีกแล้วไอตัวนั้นก็ พวกนี้ลองแล้วก็ไม่รอดครับผมนะ เอาไปลงก็ไม่รอดเหมือนกัน
Why?
ดูดิเดี๋ยวผม ไป
You see me as a freak?
จัดน้ำแข็งมาเต็มระบบเลย ไอตัวนี้ นี่เห็นไหมแล้วก็ นี่แทงน้ำแข็งมาอีกครับผมตอนแรกไม่ได้มีตอนแรกไม่ได้ใส่แทงน้ำแข็งใส่เป็นแทงแสงเนาะตัวนี้เนาะ ก็ ร่วงครับผมนะ แล้วก็ตัวไหนอีกมีแค่นี้ที่ปั้นมาก็มี 1 2 3 4 5 6
I must. I will never,
6 ตัวไปปั้นเลเวล70มา6ตัวครับผมคุณคิดดูเลย
ever force.
ผมไปฟาร์มกอบบินอย่างหนักหน่วงแล้วเพราะผมไม่ค่อยได้เติม ส่วนใหญ่จะไม่เติมขนมปังแล้วพอใช้หมดก็ เดินหาเนื้อเรื่องถ้าเกิดว่าเนื้อเรื่องไม่ผ่านก็พอครับผมก็รอรีขนมปังครับผมเนาะ มาตอนนี้เราก็มาดูกันตอนนี้คือเป้าหมายของผมคือผม ต้องการฟาร์ม dungeon ไฟ ชั้น3เพื่อที่ ผมจะเอาเพชรสีม่วง เนี่ย มาอัปเกรดตัวไฟให้เรากลายเป็น4ดาวให้ได้นะครับผมเนาะ คือจริงๆอ่ะผม
Blossoming of
ผ่านได้แล้วแต่มันต้องกดมือครับผมแล้วมันต้องลุ้นเนาะ คือ มันลุงลังเนี่ยก็คือชั้น3นะครับผมชั้น3เนี่ยมันจะเลเวลเดี๋ยวผมเติมขนมปังเลยก็ เนี่ยเหลือแค่นี้แหละ ชั้น3เนี่ยมันจะ monster มันจะเลเวล70นะ ก็จะเท่ากับของเรา70ก็คือผมไปปั้นธาตุอื่นมา70แล้วตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะผ่านได้สบายสบาย auto ได้สบายแต่มันไม่ใช่ไงมันไม่ได้ครับผมเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะตัว70ผมเต็มเลยผม70เต็ม max ใส่ของบวก12หมดเนาะก็ไม่ได้ไม่รอด คือเป้าหมายอยาก auto อ่ะ โอเคก็เดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็ คือมันสามารถผ่านได้แต่มันลุ้นขี้แตกครับผมเนาะเพราะว่าตรงบอสอะผมจะต้องไปลุ้นตัวนี้นะ ตัว ออดินี่นะครับผมเพราะว่ามันจะมีท่าไม้ตายที่ ใช้ลด เกจพลังของบอส ทำไมต้องใช้ลดเกจพลังของบอสเพราะว่า ผมใช้ตัวนี้เนาะ ตัว NR เนี่ยตัว NR เนี่ยมันจะล้าง debuff ทั้งหมดครับผมเพราะว่าไอ้บอสอะ บอสมันจะป้ายไฟใส่เราเนาะป้าย stack ไฟใส่เราพอยิ่ง stack เยอะพอมันใช้ ulti ท่าสุดท้ายปุ๊บอะ ตัวเราก็จะยิ่งโดนแรงแล้วก็ร่วงไปหมดเลย ก็นั่นแหละครับผมมันทำให้ มันต้องเล็งกดมือแบบว่าเกือบจะไม่ทันเกือบจะไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า auto ไม่ต้องพูดถึงเรียบร้อยแตกหมดครับผมเนาะเพราะว่าตัวเนี้ยมันล้างไม่ได้ล้างไม่ตรงจังหวะของบอส คือมันไปล้างตอนที่บอสอะยังไม่ได้ป้ายไฟใส่เราอะไรประมาณนี้ อ่ะนั้นก็มาดูเงื่อนไขการผ่าน การฟาร์ม auto เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณช่องของคุณ ช่องอะไรวะ Top Game Thailand นะครับผมเนาะผมดูเขา stream อยู่บ่อยๆเขาชอบ stream ตอนดึกๆช่วงที่ผมเล่นพอดีเนาะเป็นช่อง Top Game Thailand ก็คือเขาจะ stream เกมDragonheir นี่แหละผมเห็นเขา เล่นมานานละ เขา คุยอยู่นานด้วยล่ะ คือเข้าไปเปิดไปถ้าตอนคือเขาเล่นเวลาเดียวกับผมอะถ้าผมเปิดเข้าไปผมก็จะเห็นเขาก็ไปดู สุดท้ายก็ได้ถามเขามาว่าทำยังไงที่เราจะสามารถผ่าน auto ได้เนาะ แล้วก็วิธีการผ่านด้วยวิธีการผ่านก็ ดูจากคลิปเขามานี่แหละก็คือการจัด position ตัวละครเนาะเพราะว่า ตัวบอสอะ เอามาเริ่มกันเลยก็ได้ ขั้นแรกการจัด position ตัวละครเราจะจัดแบบนี้เพราะว่าตัวบอสมันจะปล่อยพลังไฟใส่ตัวละครเนาะเป็นวงวงวงซึ่งมันจะเป็นวงอย่างนี้ทำให้เราต้องเอาให้ตัวละครมันห่างกัน พอถึงด่านบอสตัวนี้มันจะยืนตรงนี้ทำให้ตัวละครมันจะห่างกันมันจะไม่ได้โดนไฟ2ต่อเนาะก็คือมันจะวงแค่นี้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  position ตัวละครจบไปแล้วต่อไปก็คือการ ที่สำคัญก็คือการมีตัวนี้ครับผม NR เนาะเพื่อที่เราจะล้าง debuff ที่บอสป้ายไฟแต่เราก็คือเขามี ulti ที่ ขจัด debuff ตัวละคร1อย่าง แล้วก็ทั่วทั้ง map เลยเนาะ ก็คือหลังจากบอสป้ายไฟเสร็จปุ๊บ ป้าย stack 1 stack 2 stack 3ปุ๊บ ไอตัวเนี้ยเวลามัน ulti มันจะล้างไฟออกทั้งหมดคือถ้าไม่มี stack ไฟเนี่ย ถ้าบอสมันก็จะไม่แรงเราก็จะไม่เป็นไร ก็ หลักๆอ่ะคุณ จะต้องมี2อย่างนี้เพื่อที่จะ ผ่านดันไฟได้ แบบที่ตัวละครแล้วไม่ over เก่งไปอย่างแบบใช้เลเวล90มาลงอะไรอย่างงี้เนาะแบบว่าถ้าเลเวล70งี้นะ คือที่สำคัญคือน่าจะเป็นตัวนี้แหละ เพราะว่าเราต้องล้างไฟมันออก แล้วก็ต่อไปที่ผมใส่เข้ามาก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับผมอดิเนาะเพื่อที่ เราจะลดหลอดของบอสเพื่อให้ตัวนี้มันล้างทัน นึกออกไหมเพราะว่าตัวนี้มันจะต้องล้าง มันจะต้องใช้ skill ล้างก่อนให้เสร็จก่อนที่บอสจะใช้ skill ถ้าบอส skill แซงมันเมื่อไหร่ก็แปลว่าเราล้างไฟออกไม่ทันเนาะ คือมันจะน็อกรอบไปอ่ะ ตัว cooldown มันจะน็อกรอบไปคือบอสมันจะ ulti ใส่เราในขณะที่มีไฟก่อนที่ตัวนี้มันจะล้างไฟออกทันเนาะก็ใช้ตัวธนูเนี้ยมายิงช่วยเพื่อให้บอสมัน ulti ช้าลง แล้วทำให้ตัวนี้ ล้างทัน นี่คือการผ่าน แต่ว่ามันยัง auto ไม่ได้ งานที่ auto ไม่ได้คือ มันไม่มีจังหวะที่ถูกต้อง ก็คือมันล้างไม่ถูกจังหวะนั่นเอง ก็คือเราจะต้องล้างให้ทันก่อนที่บอสจะใช้ ulti ถ้าเราล้างก่อนปุ๊บเนี่ย มันก็จะป้ายไฟมาเรื่อยๆ ทีนี้ผมก็เลยไปถามเข้ามาว่ามันทำแบบว่ามันต้องทำยังไงการที่จะล้างให้ถูกจังหวะ ที่จะปล่อย auto ได้ในขณะที่เราเลเวล70 เท่ากันเนาะ ก็คือเขาจะใช้ตัวเป็นตัวนี้ครับผมเนาะ นี่เนาะคุณกดที่รูปธงตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็มันจะมีการแก้ไขจังหวะ skill เนี่ยครับผมเนาะก็กดป้าบ ก็มันจะมีการบอกว่า เราสนใจแค่ตัวนี้ก็พอครับผมตัว N เนาะก็คือเวลาในการไล่ skill ครั้งแรก ก็คือเราจะ delay การไล่ skill เนาะ ก็เป็น 22 วินาที คือถ้าเป็นค่าเริ่มต้นเนี่ย มันจะไม่ใช่ 22 วินาที เพราะว่าตัวเนี้ยเลเวล4ผมเลเวล4นะ ถ้าผมได้เลเวล5ยิ่งดีเลย เพราะว่า จะลด cooldown ไปอีก3เนาะเลเวล4เนี่ย ผมใช้การเติมพลังครั้งแรก 15 วินาที เติมพลังให้เสร็จ 23 วินาที แปลว่า ครั้งแรกอ่ะ15เนี่ยวินาทีมันก็สามารถใช้ได้แล้วอย่างเงี้ย แต่ว่าแปลว่ามันจะใช้ไวเกินไปครับผม ก็คือเราต้องหน่วงให้มันใช้ตอน 22 วินาทีเนาะ ส่วน รอบต่อไปก็จะใช้ตอน 23.5 วินาที แล้วก็ต้องติ๊กตรงนี้ด้วยเนาะ ก็คือ มันจะนับแยกกันของแต่ละรอบ เพราะว่าเราจะเล่น 3 รอบเนาะ เป็น monster ธรรมดา 1 รอบ monster ธรรมดา 2 รอบ แล้วก็เป็นบอสอีก 1 รอบ ก็คือ 3 รอบ โอเค ก็ที่ลองตั้งมาก็คือลองตั้งประมาณนี้ ครั้งแรกก็เป็นยี่แต่ว่าการตั้งแบบนี้คุณต้องดูด้วยว่า น่าจะเท่ากันอะเพราะว่าผมไม่มีเลเวล5นะเห็นไหม ผมไม่มีการลบพลังงานที่กำหนด3เนาะก็คือ cooldown เราจะเท่ากันแค่แรกเริ่มเราบวก3แต่ว่าแรกเริ่มผมอะตั้ง22อยู่แล้วไม่ได้ลดต่ำกว่านี้อะไรอย่างงี้นะเนี่ย ปั๊บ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 เนี่ย5 22โอเคก็นี่ครับจุดสำคัญก็อยู่ตรงนี้สำหรับการ auto เนาะที่ไปถามเข้ามาโอเค เราก็มาลองลุยกันเลย ปึ๊บนี่ก็เดี๋ยวเราลองไม่ใส่ buff ก่อนนะ เพราะว่าถ้าใส่ buff มันก็จะยังไงอยู่เผื่อ buff หมดเนาะลองไม่ใส่ buff ก่อนดูว่า auto ได้ไหมโอเค ก็อย่าลืมคลิกติ๊กตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการใช้งานเงื่อนไขของตัวนี้เนาะ โอเคมาดูกันครับผม คือตอนแรกผมไปปั้นตัวแทงที่เป็นแสงเนาะ พอปั้นเป็นตัวแทงแสงปุ๊บเกิดปัญหาครับผม <laughs> ไม่ได้วางแผนก่อนปั้นตัวแทงแสงปุ๊บทำให้ ผมไม่สามารถใช้ตัวเมนที่เป็นน้ำแข็งได้ ผมต้องไปใช้ตัวเมนสายฟ้าเพื่อจะเอา buff ตัวละครธาตุเดียวกัน3ตัว ก็เลยต้องมาปั้นตัวน้ำแข็งนี่ใหม่ เพื่อให้ได้ buff ตรงนั้น แต่ก็ถ้าสังเกตดูมัน damage มันไม่มีตัว damage เลยนะครับผมนะเพราะว่าพอตัวละครหลักเราเป็นน้ำแข็งเนี่ย damage มันสู้ไฟไม่ได้เนาะ แล้วก็กลายเป็นตัว heal อีก2ตัวตัวแท้ง1ตัวตัวลด cooldown 1ตัวก็คือ มัน damage มันน้อย แต่คือปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ damage ครับผมปัญหาที่ผมเจอคือ มันแตก <laughs> ก็ลองมาดูกันว่าเป็นยังไง เนี่ย สู้มอนยากเลย ก็กลายเป็นเน้นถึกแล้วก็ ลด cooldown กัน อย่างตรงนี้เราจะยังไม่สนใจเรื่องของตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูจุดสำคัญกันอยู่ที่ด่านบอส ดูซิจะรอดไหมวะเพราะว่าผมไม่ได้กินยาเนาะรอบแล้วอ่ะผมกินยาเพิ่ม damage 10% โอเคก็จะมาดูกันว่า คือการจะให้ดีที่สุดอ่ะคือตัว NR เนี่ยมันจะต้องล้าง debuff ก่อนที่บอสอ่ะมันจะใช้ skill ไม่ใช่ตรงแถวนี้ด้วยนะ เนี่ยตอนนี้ก็คือมันดึงเวลาอยู่นะมันยังไม่ใช้เห็นไหมพลังเต็มแต่ยังไม่ใช้ โอเคเดี๋ยวมันจะใช้ละ นะก็เราจะล้างไฟไปแล้วเห็นไหมโอเค แต่จะมีช่วงรอบสุดท้ายมั้งที่มันล้างไม่ทันนะเพราะบอสมันตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆครับผม นี่เดี๋ยวดู ulti ตัวนี้เนาะที่มันจะลด มันจะลด ไฟ3แล้วนะไฟ4แล้วนะ นี่ปึ๊บลดหลอดไปเมื่อกี้เห็นไหมครับผมพอลดไปทำให้ตัว NR เนี่ยมันล้างทันเห็นไหมไฟ5หายไปหลอดละกู นี่ ท่ามันก็จะเบาเนาะถ้ามันไม่มีการป้ายไฟใส่เรานะ ก็คือเรามีตัวเนี้ยที่เอามาลดหลอดบอส ตัวนี้ก็เลย ตีตื้นเวลาขึ้นมาทันลดหลอดบอสปุ๊บโอเคตัวนี้ก็จัดการ ล้าง debuff ตัวเรียบร้อย รอบนี้ก็ทันไปอีกหนึ่งรอบ เพราะแต่ก่อนนะคิดว่ายังไงก็สู้ได้เว้ยเพราะว่าสู้ข้างหน้ามาสบายแต่สู้บอสอ่ะ พอโดนป้ายไฟตายแตกครับผม โอ้ยทันไหมเนี่ยนี่ลดหลอดปุ๊บโอเคก็ทันอยู่เหมือนเดิมครับรอบนี้ ชัวร์ นี่เรียบร้อย ลดหลอด ชึบโอเค เรียบร้อยล้าง นี่ครับผมก็หลักการก็จะมีแค่นี้ก็คือ ประเด็นคือเราต้องล้างไฟที่มันเผาเราอะไฟที่มันป้ายบนหัวเราเนี่ย stack ไฟนี่นะครับผมยิ่งมีเยอะก็ยิ่งโหดนี่ก็คือไม่ใช้ยาเนาะปล่อย auto ได้เลย เรียบร้อย ประเด็นคือผมขี้เกียจมานั่งกดเว้ยเพราะว่ามันนานไอเกมเนี้ยสู้ทีอย่างนานเลยนี่3 นาที4 นาที เห็นไหมรอบนึงอ่ะโอ้แล้วมันนานไงผมก็ขี้เกียจมานั่งรอกดผมก็ แบบว่าคือถ้าจะให้มานั่งกดทุกรอบเงี้ยก็ไม่ไหวเนาะ ก็เลยอยากออโต้ให้ได้อะไรประมาณนี้ครับผมนี่ ก็เรียบร้อยครับผมทีนี้ผมก็น่าจะได้ครบไปอย่างแล้ว ผมก็จะปลดแอกละ คือ quest อ่ะมันจะชอบไปติดเรื่องของการให้เราอ่ะอัพดาวตัวละครครับผมเนาะ พอติด ไอ้ quest เนี่ยนะ quest การผจญภัยเนี่ยมันจะชอบไปติดแบบเนี้ย เนี่ย มันจะมี2 ดาว3 ดาว4 ดาวผมก็มาติดตรง4 ดาวเพราะว่า มันยากไงมันต้องมาลงไอ้ตัวนี้ให้ผ่านเงี้ย เนี่ยตอนนี้ผมก็น่าจะได้เพจครบแล้วเดี๋ยวผมขอลอง ปลดล็อกเลยแล้วกัน ปึ๊บสลับไปธาตุไฟครับผมเนาะ ไม่ได้อะ ขาดอีก3นะ แปลงวัสดุสิ3 1นี่3ก็คือเราเอาอันกากนะมาแปลง ใช้เงิน นี่ก็4 ดาวแล้วครับผมเนาะ คือพอมัน4 ดาวมันก็จะปลดล็อก อัปเกรดเลยไหมล่ะ โหจัดไปเต็มระบบสิรออะไรอ่ะ มันเป็นตัว damage นี่ผมได้อัพไปตัวเดียวเลย หมดละคือผมฟาร์มกอบลินมาเยอะมากครับผมจะบอกให้คือตั้งแต่วันนั้นนะผมก็ไล่ฟาร์มกอบลินเพื่อที่ผมจะมาอัพตัวละครเนี่ย อ๋อผมอัพตัวนี้ได้ด้วยผมอัพตัวนี้ด้วย
I want to be
เพราะว่าเป็นตัวแท้ง
amazing witch doctor too.
ผมชอบตัวนี้มากกว่าตัวแท้งผมจะมี2ตัวนะครับผม นี่ไม่เอาอะเก็บไว้ ตัวแท้งผมจะมี2ตัวก็คือตัวเฟอร์บาร์กับตัวฮอลัสเนาะแต่ตัวเฟอร์บาร์เนี่ยมันจะฮิวได้ด้วย แต่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเหมือนมันจะถึกกว่านะครับผมแต่ผมชอบตัวนี้มากกว่าเท่ดี
There wouldn't be
นี่ก็มี4ดาว2ตัวแล้ว ต่อไปก็
Your body's the backbone of any adventure.
ตัวนี้ไม่ได้ใช้
Do alternative work with rest.
ต่อไปผมก็จะต้อง ทีมไฟผมมีตัวนี้อีกตัวคอลิน
Cursed outsiders.
คือ
The blossoming of every flower brings blessings.
ถ้าเจอแบบว่า damage ไม่เยอะอย่างเงี้ย ก็จะใช้ตัวนี้นะ แต่ถ้าเจอ damage เยอะๆเนี่ยตัวนี้มันจะฮิวได้ดีกว่าฮิวทันใจกว่าครับผม ตัวนี้บางทีมันก็ฮิวไม่ทันนะบาง content heal ไม่ทัน ปึ๊บนี่ได้แล้ว ปึ๊บ นี่ ผมก็ จะฟาร์มต่อจนกว่าผมจะได้เพราะทีมหลักผมก็คือจะเป็นตัวนี้ ทีมหลักผมจะเล่นไฟกับพิษนะครับผมเนาะ ก็กำลังพยายามปั้นอยู่ คือพอใช้ทีมรองมันไปลงคอนเทนต์อื่นแล้วผมลงยากเพราะผมไม่ค่อยได้ปั้นมาเนาะอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวก็ลุย เก็บต่อ auto ต่อครับผมพอ auto ได้แล้วมันติดใจนี่เนาะก็ คร่าวๆก็คือ วาง position แบบนี้เพราะว่าพอด่านบอสตัวนี้จะเดินมาตรงนี้ทำให้ไม่โดน damage ซ้อนทับกันแล้วก็กดตั้งตรงนี้ปึ๊บแก้ไขจังหวะ skill เพื่อให้ตัวล้าง debuff เอนนาเนี่ย หน่วงเวลาไว้ครับผมเนาะ แล้วก็กดเปิดตรงนี้ด้วยลืมกดเปิดตรงนี้นะมันจะได้ไม่นับรวมทุก wave เนาะมันจะนับแยก wave ก็ตั้งหน่วงเวลาของตัวเอนนาสำหรับการล้าง debuff ตัวนี้ ผมลืมเปลี่ยนธาตุคืน ปะ นี่ สำหรับใครที่มี ฮีโร่แบบผมเนาะ แล้วคุณยังติดอยู่เนี่ยคุณก็สามารถผ่านได้แต่ที่จริงเขาแนะนำตัวแท้งผมอีกเป็นอีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่าผมไม่มีครับผม แต่ผมออกผมเสียขนมปังแล้วเนี่ย ไม่เสียหรอก เดี๋ยวดูก่อนนะที่เขาแนะนำก็จะเป็น ตัวแท้งอีกตัวเป็นสายน้ำแข็ง ปึ๊บ ไหนวะ นี่อุชาครับผมเนาะตัวแท้งที่เขาแนะนำเนาะ
Shall protect the capital.
แต่ผมไม่มีอ่ะ ได้รับโล่และปรับโจมตี โอเคก็ผมไม่มีอ่ะ ก็คือใช้ตัวนี้แทนนะครับผมก็ใช้ได้เหมือนกัน ขอดู ดันไฟ3โอ้โหมันใจมันเหี้ยมว่ะมันใช้ธาตุไฟเลยวะ ไม่เอาตำนานครับผม โอเคก็ดูนี่เขาก็ใช้แทงตัวนี้กันได้เนาะโอเค นี่ครับผมก็ใช้ทีมนี้เลยนี่เห็นไหม ใช่ไหมตัวเดียวกัน ไปกด โหลดเฉย เพิ่ม เฮ้ยตัวนี้ผมก็มีนี่หว่ามันเอามาทำไมวะ ย้าย debuff บนพันธมิตรทั้งหมดไปยังฮีโร่ อ๋อก็คือเอามาล้าง ย้าย debuff เป็นตัวแท้งเหรอ อ๋อเป็นตัวแท้งครับผมเนาะ อ๋อแต่เขาปลดแล้วไงนึกออกไหม เขาปลดไปแล้ว76เนี่ยเลเวลเขาเยอะครับเนาะ เราต้องดูที่แบบว่ามีแต่เลเวล70เพราะว่าเราจะเลเวล70เพราะเราปลด70ไม่ได้เพราะเราสู้ด่านนี้ไม่ผ่านทำให้เราต้องฟาร์มนานนะ นั่นแหละคือประเด็นปัญหาของเราครับผมก็ ฝากไว้เท่านี้เนาะสำหรับใครยังเล่นเกมนี้อยู่เกมนี้ผมบอกเลยว่าคอนเทนต์มันเยอะมันเยอะว่ะ ขนาด quest หลักเนี่ยผมกดไม่หวานไม่ไหวกด วันนั้นกดเที่ยงคืนถึงตี 5ผมยังกดไปได้เรื่อยๆนะ มันเยอะจัดนะครับผมนะ อ้าว อ๋อเราโอ้ น่าจะปลดล็อกตัว rune เนาะเพราะว่าเรา4ดาวแล้วก็สามารถใส่ rune ได้เดี๋ยวเราค่อยไปดูเดี๋ยวผมค่อยไปดูอีกทีนะก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมกับ dungeon ไฟ ที่สำหรับคนที่ติดเหมือนกันชั้น70เนาะผมติดมานานแล้วเนี่ย ตั้งแต่งอนเขาแล้วนั่นแหละผมก็ไม่ พยายามปั้นมาลงทุกตัวแล้วมันไม่ได้สักทีโคตรรำคาญ ก็ตอนนี้ก็เคย เดี๋ยวจะลุยต่อค่อยมีกระจิตกระใจหน่อยครับผมนะ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามขอบคุณมากครับผม